ถ้าเรามีความวิตกกังวลกับอนาคตแม่แนะนำว่าให้หาโอกาสก่อนที่มันจะกระสับกระส่ายจนจิตเราจมลึกนะมาศึกษาหลักธรรมคำสอนให้มากขึ้นให้เข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้ให้มากขึ้นแล้วให้เข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็อยู่กับทุกๆคนนะด้วยความเข้าใจบทบาทตัวเองให้มากขึ้นแล้วให้สังเกตว่าการหวั่นไหวของเราเนี่ยที่เราไปห่วงอนาคตนะลองไปดูซิว่ามันมาจากอะไรแล้วเราก็ไปกำหนดรู้แล้วทำให้มันแจ้งให้มันชัดเลยว่ามันกระสับกระส่ายเนี่ยหาเหตุแห่งความทุกข์นะความกระสับกระส่ายนั้นการวิตกกังวลนั้นเนี่ยว่ามันมาจากอะไรเรื่องนั้นเกิดหรือยังหรือมันเกิดแล้วถ้ามันเกิดแล้วเราปล่อยใจให้มันวิตกอย่างวิตกกังวลฟุ้งซ่านกระสับกระส่ายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้สิ่งเหล่านั้นมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราทำเหตุใหม่ที่เป็นกุศลโดยที่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนยังไม่ได้ใช้เงินนะลุกขึ้นหายใจลึกๆเดินจงกรมเดินไปเดินมาแล้วดูว่าเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้ถ้าเราต้องค้าขายถ้าเราต้องทำงานหรือเราต้องติดต่อผู้คนเราก็ศึกษาทำความเข้าใจในการงานนั้นให้มากขึ้น
ครับ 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 ครับ
แต่อย่าปล่อยใจให้มันหมกมุ่นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปให้เวลาตัวเองได้ศึกษาหลักคำสอนว่าตอนนี้ใจเรามันไปอยู่กับอะไรมันสลดหดหู่หรือว่ามันห่อเหี่ยวหรือว่ามันคุ้นคิดคำนึงถึงอะไร
อืม ครับ